الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับมีหัวข้อว่าบาบุคุรูจินนิซาอิอิลัลมาซาจิดอิซาลัมยะตะรัตตับอะลัยฮิฟิตนะฮ์วะอันนะฮาลาตัครุจุมัตยะบะตุนนะครับเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับการที่สตรีนั้นจะออกจากบ้านเพื่อจะไปละหมาดที่มัสยิดนะครับศาสนาอนุญาตนะครับหากว่าจะไม่เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดฟิตนะห์นะครับและการที่นางออกจากบ้านของนางนั้นนางจะต้องออกมาในสภาพที่ไม่ใส่เครื่องหอมนะครับมีหะดีษสามบทด้วยกันนะครับหะดีษบทแรกจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับมีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาสตะซะนะติมรออะตุอะฮะดิกุมนะครับท่านรอซูลบอกว่าหากว่า ภรรยาของพวกท่านขออนุญาตพวกท่านอิลันมัสยิดีขออนุญาตเพื่อที่จะไปมัสยิดท่านรอซูลบอกฟะลายัมนะฮาพวกท่านอย่าได้ห้ามมิให้นางไปมัสยิดนะครับหะดีษบทที่สองจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเช่นเดียวกันนะครับ ท่านได้เล่าบอกว่ากานะตุมรออะตุลิอุมารตัชฮะดุศอลาตัศซุบฮิวัลอิชาอิฟิลญะมาอะติฟิลมัสยิดนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่า บิดาของท่านเนี่ยคือท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบเนี่ยภรรยาของพ่อเนี่ยนะครับภรรยาของพ่อเนี่ยมีผู้ภรรยาของพ่อนะครับมักที่จะไปละหมาดซุโบฮ์และละหมาดอิชาที่มัสยิดร่วมกับญะมาอะห์ หมายถึงใครพี่น้องหมายถึงผู้หญิงใช่ไหมภรรยาภรรยาของท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบนะครับฟะกีละละฮาก็จึงมีคนกล่าวกับนางว่าลิมะตัครุจีนะวะกัดตะอละมีนะอันนะอุมัรยักเราะฮุซาลิกะวะยะฆารุนะครับมีคนถามนะครับภรรยาของท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าทำไมนางจึงได้ออกมาจากบ้านของนางก็คือทำไมถึงได้ออกไปละหมาดที่มัสยิดทั้งๆที่นางเนี่ยรู้ดีว่าท่านอุมัรเนี่ยไม่ชอบใช่ไหมครับแล้วก็ท่านอุมัรก็หึงหวงด้วยนะครับเวลาที่นางออกจากบ้านนะครับ ภรรยาของท่านอุมัรจึงกล่าวบอกว่าวะมายัมนะอะฮูอันยันฮานีถามคนที่ถามบอกว่าแล้วอะไรที่ห้ามเขาเนี่ยคือหมายความว่าห้ามไม่ให้ท่านอุมัรมาห้ามฉันล่ะ ฮะถ้าหากว่าอุมัรรู้สึกแบบนั้นเนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮุทำไมอะไรเล่าที่ห้ามอุมัรไม่ให้มาห้ามมิให้ฉันออกจากบ้านเพื่อมามัสยิดนะครับคนคนนั้นก็กล่าวบอกว่ายัมนะอูฮูกอลุรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งที่ยับยั้งไม่ให้ท่านอุมัรห้าม ภรรยาไม่ไม่ให้ออกมาละหมาดที่มัสยิดก็คือคำพูดของท่านรอซูลนั่นแหละนะครับท่านรอซูลได้กล่าวบอกว่าลาตัมนะอูอิมาอัลลอฮิมาซาจิดัลลอฮ์นะครับท่านรอซูลบอกพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ห้ามบรรดาปวงบ่าวของอัลลอฮ์บรรดาสตรีนะครับที่เป็นปวงบ่าวของอัลลอฮ์หมายถึงบรรดาภรรยาน่ะนะครับอย่าได้ห้ามพวกนางมิให้พวกนางมามัสยิดนะครับของอัลลอฮ์นะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งนะครับพี่น้องครับในหะดีษบทนี้เนี่ยตรงนี้มีคำว่าอิมา อิมามาจากคำว่าอามะ อามะหมายถึงทาสผู้หญิง ใช่ไหมครับแล้วเวลาที่เรียกว่าอามะน่ะเราจะเรียก ผู้หญิงที่เป็นมุสลิมว่าอามะใช่ไหมครับในขณะที่ผู้ชายจะเรียกว่า อับดุล ใช่ไหมครับอับดุลอิบาดุลก็คือทาสผู้ชายนะครับหมายถึงบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นผู้ชายแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะเรียกว่าอามาตุนนะครับถ้าเป็นคำที่เป็นพหูพจน์มากจากสองขึ้นไปจะเรียกว่าอิมาอุนนั่นเองนะครับ ส่วนหะดีษบทที่สามหะดีษของท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับนางได้เล่าบอกว่าได้กล่าวว่าลาอัดรกะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอะฮดะซันนิซาอุท่านหญิงอาอิชะฮ์บอกว่าหากว่าท่านรอซูลอยู่ทันนะ หากว่าท่านรอซูลอยู่ทันสิ่งที่เกิดขึ้นกับสตรีในทุกวันนี้นะ ลามานะอูฮุนนันมาซาจิดะท่านรอซูลจะห้ามมิให้นางมามัสยิดอย่างแน่นอนกามามุนิอัตนิซาอุบะนีอิสรออีลประหนึ่งเหมือนกับบรรดาสตรีในยุคสมัยบะนีอิสรออีลที่ถูกห้ามไม่ให้มามัสยิดนั่นเองนะครับหรือไม่ให้มาสถานที่ที่เคารพเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นหะดีษทั้งสามบทนี้สอนอะไรให้กับพวกเราพี่น้อง สอนให้พวกเรารู้ถึงฮุกกลมของใครพี่น้องของสตรีนะครับซึ่งแตกต่างจากอะไรแตกต่างจากผู้ชายใช่ไหมครับ ฮุกกลมวันนี้เป็นเรื่องของการออกมาจากบ้านเพื่อไปมัสยิดเพราะผู้หญิงเนี่ยที่ของนางจะอยู่อยู่ไหนพี่น้องอยู่บ้านใช่ไหมครับที่ตามหลักการศาสนาคือผู้หญิงจะต้องอยู่ที่บ้านแต่อนุญาตให้นางออกไปมัสยิดได้เมื่อหนึ่ง เมื่อนางขออนุญาตสามี ใช่ไหมครับแสดงว่าสตรีที่จะออกจากบ้านจะต้องขออนุญาตสามีไหมจะต้องขออนุญาตสามีซะก่อนนะครับแม้กระทั่งว่าจะออกมามัสยิดเนี่ยท่านรอซูลจึงบอกว่าหากว่านางขออนุญาตพวกท่านสอนให้รู้ว่าแสดงว่าผู้หญิงจะต้องออกจากบ้านจะต้องขออนุญาตสามีแม้กระทั่งว่าจะไปมัสยิดเองก็ตามฉะนั้นในเมื่อออกจากบ้านมาเพื่อทำอิบาดะห์ยังต้องขออนุญาตแล้วออกจากบ้านไปทำธุระอื่นๆเนี่ยยิ่งจะต้องขออนุญาตนะครับจากสามี ประการที่สองเมื่อนางออกจากบ้านนั้นนางจะต้องออกมาพร้อมกับการปฏิบัติตนตามจรรยามารยาทที่ดีงามของอิสลามนะครับประการที่สามคำพูดที่ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะกล่าวนะหมายถึงอะไรพี่น้องท่านหญิงไอชะฮ์บอกว่าหากว่าท่านรอซูลเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ท่านหญิงไอชะฮ์อยู่ยุคสมัยนั้นนะ นะครับท่านหญิงไอชะฮ์ยังพูดเช่นนั้นนะพี่น้องคิดว่ายุคสมัยเราเนี่ยจะเลวร้ายหรือว่าจะดีเหมือนยุคสมัยก่อนเลวร้ายยิ่งกว่าใช่ไหมครับแต่ท่านหญิงไอชะฮ์บอกว่าหากว่าท่านรอซูลได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านรอซูลจะห้ามไม่ให้ผู้หญิงออกมามัสยิดอย่างแน่นอนเหมือนที่บรรดาบันิอิสรออีลเคยถูกห้ามมาก่อนใช่ไหมครับแต่การที่ท่านหญิงไอชะฮ์พูดเช่นนั้นนะไม่ได้หมายความว่าศาสนาไม่สมบูรณ์นะศาสนาสมบูรณ์แล้วด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงบอกว่าอะไรพี่น้องท่านรอซูลจึงบอกบอกว่าเวลาที่ผู้หญิงออกจากบ้านเนี่ยชัยฏอนเนี่ยคอยสอดส่องดูเลยพอผู้หญิงออกจากบ้านแล้วเตรียมตัวเลยเพราะอะไรเพราะต้องการที่จะให้สตรีคนนั้นเป็นสื่อหรือเป็นเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดฟิตนะห์นั่นเองด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงห้าม การปฏิบัติหลายๆประการที่เราจะกล่าวหลังจากนี้นะครับฉะนั้นหนึ่งในนั้นก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยวันข้างหน้ามันจะต้องเป็นแบบนี้โดยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงห้ามอะไรพี่น้องห้ามไม่ให้นางออกมานอกบ้านนอกเสียจากหนึ่งขออนุญาตใช่ไหมครับสองเมื่อนางออกมาจากบ้านขออนุญาตแล้วสองนางก็คือนางจะต้องไม่ใส่น้ำหอมใช่ไหมครับเหมือนในหะดีษบทที่สามเนี่ยที่หญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวนะนะครับเพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอะไรพี่น้องท่านรอซูลกล่าวบอกว่าไอยุมัมรออะตินอัซาบัต บะคูรอนพี่น้องฟังให้ดีนะท่านรอซูลบอกผู้หญิงคนใดก็ตามอัซาบัตบะคูรอนแปลว่าอัซาบัตแปลว่า กลิ่นหอมเนี่ยหรือควันที่คนอาหรับเขาชอบใช้เนี่ยจุดไม้หอมใช่ไหมเขาเรียกว่าจุดจุดไม้หอมแล้วเนี่ยควันที่เขาเอามาเอามาเป่าให้โดนเข่าโดนเสื้อผ้าเนี่ยควันตัวนี้เขาเรียกว่าบะคูรใช่ไหมครับบะคูรตัวเนี้ยอัซาบัตบะคูรอนท่านรอซูลบอกผู้หญิงคนใดก็ตามที่โดนไอ้ควันของกลิ่นหอมเนี่ยไม้หอมเนี่ยมาโดนที่ตัว แปลว่าไม่ได้ตั้งใจ ใช่ไหมมาโดนที่ตัวเป็นยังไงพี่น้องฟะลาตัชฮัดมะอานันอิชาอะ อัลอาคิเราะห์ท่านรอซูลบอกอย่าได้มาร่วมละหมาดญะมาอะห์กับพวกเราที่มัสยิดนะ ผู้หญิงคนใดที่มีกลิ่นหอมมาโดนตัวนะ ใช่ไหมครับไม่ต้องมาร่วมละหมาดที่มัสยิดพร้อมกับผู้ชายนะ แสดงว่าอะไรขนาดว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มาโดนนะแล้วถ้าหากว่าจงใจตั้งใจตั้งแต่ใส่ตั้งแต่พรมน้ำหอมอ่ะออกจากบ้านเนี่ยแสดงว่าจะต้องเลวร้ายยิ่งเสียกว่าฉะนั้นในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามมิให้ผู้หญิงใส่น้ำหอมใช่ไหมครับออกจากบ้านเพราะอะไรพี่น้องเพราะจะทำให้เกิดฟิตนะห์พี่น้องนึกง่ายๆเราผู้ชายเนี่ย เราเดินเนี่ยพอมีกลิ่นหอมปุ๊บ ควับ แปลว่าอะไรแปลว่าหันไปมองละใช่ไหมแม้คนนี้คือผู้หมายถึงผู้ชายด้วยกันนะเราจะหันไปมองเลยและถ้าเป็นสตรีล่ะศาสนาห้ามใช่ไหมพี่น้องใช่ไหมและถ้ามีกลิ่นหอมเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรากระทำในสิ่งที่ศาสนาห้ามด้วยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงห้ามมิให้สตรีใส่น้ำหอมออกจากบ้านและในบางรายงานหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรพี่น้องบอกผู้หญิงคนใดก็ตามที่นางออกจากบ้านมามัสยิดโดยที่ตัวของนางนั้นใส่น้ำหอมแล้วกลิ่นหอมของนางเนี่ยลมพัดโชยไปให้ผู้ชายได้กลิ่นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านางมาละหมาดใช่ไหมอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ตอบรับการละหมาดของนางจนกว่านางจะกลับบ้านจนกว่านางจะกลับไปอาบน้ำกลิ่นที่นางติดตัวออกมาตอนแรกฉะนั้นนี่บอกให้รู้ถึงอะไรพี่น้องนี่บอกให้รู้ว่าแม้กระทั่งว่านางออกมาปฏิบัติอิบาดะห์ที่สำคัญขนาดนี้นะครับอัลเลาะห์ตะอาลายังไม่รับการอิบาดะห์ใช่ไหมครับเพราะว่ามีกลิ่นหอมติดตัวออกมาแล้วจะหากว่าออกไปจากบ้านไปทำธุรกิจส่วนตัวไปทำไปทำธุระออกไปข้างนอกไปตลาดไปพบเจอเพื่อนบ้านแล้วมีกลิ่นหอมติดตัวออกไปนั่นแสดงว่าจะต้องเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะครับฉะนั้นประการที่สี่นะครับในเมื่อศาสนาห้ามไม่ให้ใส่น้ำหอมออกมาจากบ้านแปลว่าอนุญาตให้นางใส่น้ำหอมเมื่ออยู่ที่บ้านเมื่ออยู่กับสามีของนางเมื่ออยู่กับลูกๆของนางสามารถที่จะใส่อยู่ในบ้านได้นะครับและประการสุดท้ายนะครับเวลาที่ผู้หญิงจะออกจากบ้านนั้นศาสนาได้ระบุเอาไว้ว่าจะต้องมีเงื่อนไขที่สำคัญคือหนึ่งการออกมาจากบ้านจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อย ไม่ประเจิดประเจ้อ นะครับแต่งกายสุภาพนะครับไม่รัดรูปไม่บางใช่ไหมครับสองนางจะต้องออกจากบ้านโดยที่ไม่ใส่เครื่องหอมคำว่าเครื่องหอมแปลว่าทุกทุกสิ่งที่ทำให้มีกลิ่นหอมไม่ได้หมายความว่าห้ามใส่น้ำหอมอย่างเดียวนะทุกวันนี้โรออนนะใช่ไหมครับดับกลิ่นร่างกายเนี่ยหอมยิ่งกว่าน้ำหอมซะอีกใช่ไหมครับฉะนั้นทั้งหมดนะที่ศาสนาที่ใส่ไปแล้วแล้วทำให้มีกลิ่นหอมศาสนาห้ามสตรีทั้งสิ้นเวลาออกจากบ้านแต่ไม่ได้หมายความว่าอิสลามสอนให้สกปรกนะไม่ใช่พี่น้องอิสลามสอนให้สะอาดแต่คำว่าสะอาดนั้นเฉพาะผู้หญิงนั้นอย่าใส่น้ำหอมออกจากบ้านนะครับเพราะที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเอาไว้นะครับประการที่สามห้ามเวลาออกจากบ้านแล้วนั้นอย่าได้ปะปนกับผู้ชายนะครับอย่าได้อยู่ปะปนกับผู้ชายนะครับเวลามาละหมาดมัสยิดก็จะต้องอยู่ในซอฟของผู้หญิงด้านหลังของผู้ชายนั่นเองฉะนั้นเนี่ยขนาดมามัสยิดมาทำอะไรพี่น้องมาละหมาดใช่ไหมท่านรอซูลยังห้ามขนาดนี้แล้วถ้า ไปกูโบล่ะ หลักฐานชัดว่าห้ามนะครับในขณะที่บรรดาอุลามะกลุ่มหนึ่งอนุญาตโดยมีเงื่อนไข ใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหากว่าพิจารณาเงื่อนไขแล้วไม่ผ่านเลยเพราะอะไรไปปะปนกันไปมีกลิ่นไปเบียดกันอยู่ที่หลุมฝังศพฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ศาสนาได้สอนพวกเราเอาไว้นะครับฉะนั้นตรงนี้สอนให้พวกเรารู้ว่าอะไรผู้หญิงออกจากบ้านไม่ให้ใส่น้ำหอมแต่ผู้ชายล่ะใส่ไหมใส่เพราะท่านรอซูลชอบใช่ไหมครับเวลาท่านรอซูลชอบใส่น้ำหอมออกจากบ้านมามัสยิดใส่น้ำหอมเวลาที่เดินทางเนี่ยท่านรอซูลจะติดน้ำหอมไปตลอดใช่ไหมครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ติดตัวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกอย่างหนึ่งอะไรพี่น้อง ที่ท่านรอซูลเดินทางแล้วไม่เคยขาดเลย มีใครนึกออกบ้าง ไม้ซิวะสองแล้วอีกอย่างหนึ่ง ภรรยา เพราะอะไรพี่น้องเพราะสมัยนี้บางคนบอกว่าอะไรพอสามีไปไหนเมียตามไปทำไมเนี่ยจะตามไปทำไมเขาเดินทางใช่ไหมไม่ใช่เพราะอะไรพี่น้องเพราะยุคสมัยท่านรอซูลเนี่ยท่านรอซูลเดินทางไปไหนเนี่ยพาภรรยาติดไปด้วย ใช่ไหมครับแสดงว่าตรงนี้คือสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาเดินทางไปไหนหนึ่งน้ำหอมไม้สีวะแปรงสีฟันใช่ไหมครับแล้วก็พาภรรยาไปด้วยตัวนี้เป็นแบบอย่างของท่านรอซูลนะพี่น้องใช่ไหมครับบางบ่าวได้ปฏิบัติตามสุนนะห์นะครับมาชาอัลลอฮ์นะครับฉะนั้นสิ่งนี้สอนให้เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติถึงแม้ว่าค่านิยมของคนในยุคสมัยเรามันจะเปลี่ยนไปก็ตามแต่หลักการศาสนานั้นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นนี่เป็นบทบัญญัติที่ดีงามของอิสลามนะครับเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้พี่น้องครับผมนิดหนึ่งคนบางคนนะเขาบอกว่าศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่เอารัดเอาเปรียบสตรี ใช่ไหมเป็นศาสนาที่เอารัดเอาเปรียบสตรีถามพี่น้องว่าจริงไหม ไม่จริงเขาบอกอิสลามบังคับให้คุมผมให้ปิดหน้าห้ามออกจากบ้านห้ามใส่น้ำหอมห้ามนั่นห้ามนี่ผมถามว่าการห้ามเหล่านี้เป็นผลดีกับภรรยาของเราหรือเป็นผลร้าย เป็นผลดี ใช่ไหมครับพี่น้องดูตะวันตกที่เขาบอกเป็นประเทศที่พัฒนาพัฒนาแล้วที่เขาให้เกียรติสตรีนะเวลาที่เขา พูดถึงสตรีเขาจะพูดถึงในแง่ที่ ไม่ดีใช่ไหมเขาจะเอาสตรีมาใช้ในการโฆษณามาใช้ในเรื่องนั้นมาใช้กลายเป็นว่านั่นคือการดูถูกเกียรติของสตรีใช่ไหมครับแต่ในขณะที่อิสลามนั้นให้เกียรติสตรีให้เกียรติภรรยาให้เกียรติลูกสาวใช่ไหมครับให้เกียรติพี่น้องหญิงของเราใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งต่างๆนั้นสอนให้รู้ว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับเป็นศาสนาที่ที่ดีงามและประเสริฐที่สุดฉะนั้นหากว่าเราปฏิบัติตามหลักการของศาสนานะครับเราก็จะได้รับความดีงามและความประเสริฐนะครับที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะประทานให้แก่เราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม